กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้นะฮะก็ได้ฤกษ์งามยามดีส่งงานรถอีกหนึ่งคันที่ทำการเคลือบแก้วกับทาง RPM Auto Detailing นะครับสำหรับคันนี้พิเศษหน่อยนะฮะสำหรับรถที่เข้ามาเคลือบแก้ววันนี้เป็น BM Series 3 นะครับเป็นตัว 320D แล้วก็เป็นสีเทานะฮะเป็นสีที่ผมชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะครับทำไมถึงชอบใช่ไหมนะฮะหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ามิติของสีเชฟของเขาอะไรของเขาเนี่ยเวลาทำออกมาเสร็จเนี่ยมันจะดูเงานะฮะจะไม่ได้เงาจนเหมือนกับสีดำนะครับแต่ว่าเชฟของมันลายเส้นของมันในแต่ละจุดนะครับเราจะเห็นรายละเอียดของการออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งเล็กๆน้อยๆที่บางทีสีดำมองไม่เห็นสีขาวก็มองไม่เห็นแต่สีเทามองเห็นมันทำให้งานเราเด่นมากขึ้นนะครับต้องขอขอบพระคุณนะท่านลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจนะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับสำหรับโปรแกรมวันนี้นะฮะเป็นโปรแกรมแบบ Super Coat Super Clean หลังจากที่หลายๆท่านเห็นแล้วนะครับว่าการทำงานในส่วนของรถคันนี้นะครับวันแรกเราก็จะในส่วนของการเคลือบเบอร์หนาก่อนแล้วก็มาเริ่มด้วย ยกร้างช่วงล่างแล้วก็เคลือบช่วงล่างอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่ผมขออนุญาตนะ ใส่ไฟเพิ่มเขาอีกนะอันนี้ผมมาส่องกันในกลางคืนปกติเราจะไปส่งงานในช่วงคืนแต่วันนี้ลูกค้าจะมารับรถในช่วงบ่ายๆแล้วต้องมาส่งงานในห้องนี้นะสีดำนะครับเพื่อให้รถนี่มีความเด่นมากที่สุดแล้วก็ส่องไฟให้เห็นถึงรายละเอียดส่วนใหญ่ที่เราไม่เห็นนะครับในส่วนต่างๆไม่ว่าจะตอนส่งงานตอนกลางวันก็ตามห้องเล็กห้องใหญ่ ส่งงานด้านนอกผมตรวจงานทุกจุดนะครับเพื่อให้ งานออกมาได้สวยงามที่สุดนะครับตอนนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ เคลือบแก้วตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงล่างล้อแม็ก ทั้งหมดทุกอย่างภายในห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับตัวสีรถนี่คือสวยงามมากๆเลยทีเดียวอย่างที่ท่านเห็นนะฮะก็ผู้ใดนะครับที่มองผลงานอยู่นะครับสำหรับสีเทานะฮะสีเทาที่ทำเคลือบแก้วไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนก็เงานะฮะยิ่งเป็นตัวนี้นะยิ่งมีความหนานะครับยิ่งทำให้เห็นว่าหลังจากที่เราเคลือบเข้าไปแล้วเนี่ย สวยงามมากมายเพียงใดนะครับสำหรับใครที่สนใจจะเคลือบแก้วในช่วงนี้ กรุณาจองคิวนิดนึงนะฮะสำหรับในวันพรุ่งนี้มีคิวแล้ววันอาทิตย์มีคิวแล้วนะครับแล้วก็วันศุกร์หน้านะครับที่ ถ้าลูกค้าได้จองมามีคิวและในระหว่างนั้นก็ถ้าผู้ใดนะครับไม่มีเวลายังไงจริงๆประสงค์ที่จะเข้าในวันที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับเข้ามาดูได้ถ้าเราทำงานในส่วนของ วันที่เขาจองมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำงานต่อได้เลยนะครับนี่ครับเราพามาดูครับความเงางามของรถ BM Series 320D คันนี้นะฮะค่อยๆแพนเลยสวยงามจริงๆสุดๆมากๆครับนี่สำหรับรถ ที่ทำการเคลือบแก้วไปแล้วอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้ากำลังจะมารับครับบ่าย 3 โมงนะฮะต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับผม ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆครับผม นี่ครับเราพามาดูครับนี่สวยงามนะครับ คันนี้เป็นโปรแกรมเคลือบแก้วแบบ super coat ด้วยนะฮะก็ใช้เวลาในการทำที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ในส่วนของ เคลือบแก้วทุกเบอร์เราจะต้องอบอินฟราเรดนะครับแล้วก็มีการทำยกล้างช่วงยกช่วงล่างล้างใหม่แล้วก็เคลือบช่วงล่างให้ด้วยรวมทั้งล้อแม็กคันนี้สามารถถอดล้อแม็ก แล้วก็ เคลือบทั้งวงได้ข้อดีของการถอดล้อแม็กนี่คือเราทำได้ทั้งวงนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวซี่ก็ตามภายในขอบล้อก็ตามเราเคลือบทั้งวงเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อโช้คเชิร์กพวกนี้ทำความสะอาดหมดเลยนะเพราะว่าหลังจากถอดล้อแล้วนะมันทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเห็นอยู่นะครับว่าผมทำงานกันแบบ real time จริงก็เพิ่งเสร็จก็เพิ่งส่งเนี่ยอบเสร็จอีกรอบท้ายก็เพิ่งจะมาส่งให้ผู้คนได้เห็นกันเลยอย่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing ต้องขอลาท่านผู้ชมแล้วก็คันนี้เดี๋ยวกำลังจะส่งงานแล้วต้องขอพระคุณท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยขอบคุณขอบคุณขอบคุณอีกครั้งจริงๆครับที่ให้ความไว้วางใจ RPM กันมาโดยตลอดนะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากจะเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับไม่ต้องรีรอนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยจะทำให้รถของคุณเนี่ยมีความสีแข็งขึ้นนะครับแล้วก็ทนต่อการรอยขีดข่วนได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ